The Kop News Weekly ความสำเร็จในยุคของ JurgenKlopp เสียงปรบมือยังคงก้องอยู่ในหู แสงไฟสปอตไลท์ยังคงส่องประกายบนใบหน้าของผู้เล่นลิเวอร์พูล ทีมรักของใครหลายคนก้าวมาถึงจุดสูงสุดอีกครั้ง และนั่นเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของผู้ชายคนหนึ่ง JurgenKlopp กุนซือผู้เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง จากทีมที่กำลังดิ้นรนให้กลายเป็นทีมที่น่าเกรงขามที่สุดในยุโรป ก่อนที่คล็อปจะมาถึง ลิเวอร์พูลก็เหมือนเรือที่กำลังล่มกลางมหาสมุทร ไร้ทิศทาง ไร้พลัง แต่เมื่อกุนซือชาวเยอรมันก้าวขึ้นมา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เขาไม่ได้แค่คุมทีม เขาสร้างทีมใหม่ขึ้นมา ทีมที่มีทั้งความแข็งแกร่ง ความเร็ว และที่สำคัญคือ หัวใจนักสู้ คล็อปไม่ได้เน้นผลการแข่งขัน เขายังเน้นสร้างบรรยากาศภายในทีมให้มีความเป็นหนึ่งเดียว เป็นครอบครัว เขาเข้าใจนักเตะ ให้เกียรตินักเตะ และสร้างความเชื่อมั่นให้นักเตะ นั่นคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ มาได้ ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ มันเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา ความพ่ายแพ้ ความผิดหวัง ลิเวอร์พูลในยุคของคล็อปก็เคยพบเจอกับความยากลำบาก เคยแพ้ เคยเสียใจ แต่พวกเขาก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ สู้เพื่อเกียรติยศ สู้เพื่อแฟนบอล และสู้เพื่อความฝัน แต่ละเกมเหมือนการต่อสู้ นักเตะทุกคนเหมือนนักรบ สู้กันอย่างไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะเจอกับทีมที่แข็งแกร่งแค่ไหน ลิเวอร์พูลก็จะสู้ สู้เพื่อชัยชนะ สู้เพื่อความภาคภูมิใจ และสู้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของทีม ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการคว้าแชมป์ PremierLeague หลังจากรอคอยมานานกว่า สามสิบ ปี มันคือความฝันที่เป็นจริง มันคือความสุขที่ไม่วันลืม มันคือความทรงจำที่ทุกคนจะจดจำไปตลอดกาล ไม่ใช่แค่แชมป์ PremierLeague ลิเวอร์พูลยังคว้าแชมป์ยูฟ่า ChampionsLeague แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และแชมป์สโมสรโลก มันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันคือความภาคภูมิใจของแฟนบอลทั่วโลก แต่ความสำเร็จทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย มันคือผลงานของความพยายาม ความอดทน และความมุ่งมั่นของทั้งทีมงาน โค้ช และนักเตะทุกคน และเหนือสิ่งอื่นใด คือวิสัยทัศน์และความสามารถของ JurgenKlopp กุนซือผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สร้างตำนานหน้าใหม่ให้กับลิเวอร์พูล เขาไม่ได้แค่สร้างทีมที่แข็งแกร่ง เขายังสร้างทีมที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง เขารู้วิธีดึงศักยภาพของนักเตะออกมา เขารู้วิธีสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเตะ และเขารู้วิธีสร้างทีมที่มีความเป็นหนึ่งเดียว ความสำเร็จของลิเวอร์พูลในยุคของ JurgenKlopp นั้น ไม่ใช่เรื่องของเกมฟุตบอล มันคือเรื่องของความมุ่งมั่น ความอดทน และการทำงานเป็นทีม มันคือเรื่องราวที่น่าทึ่ง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังว่า ถ้าเรามุ่งมั่นและทำงานหนัก เราทุกคนก็สามารถประสบความสำเร็จได้ และถึงแม้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ชื่อของ JurgenKlopp ก็จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลตลอดไป เป็นตำนานที่ไม่วันจางหายไป จากความทรงจำของแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Kop News Weekly เพื่อรับชมคลิปและบทความดีๆ เกี่ยวกับลิเวอร์พูลและวงการฟุตบอลอีกมากมาย